อันนี้ผมเผื่อไปเลยนะครับเผื่อแบบยกโช้คขึ้นอีกนะครับมันจะได้ไม่ชนนะ นี่ก็ขัดเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ทรงมัน กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ Namdunlo นะครับวันนี้ มีภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่น็อตนะพอดีมีลูกค้านะครับก็มีน้องๆนั่นแหละก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น เอฟ ซี นะครับที่มาซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับที่เพจ เบิกอะไหล่แท้ by Namdunlo นะครับตรงนี้นะครับถ้าใครอยากสั่งอะไหล่นะครับไปสั่งได้นะครับเออนะครับกลับมาตรงนี้นะครับก็จะมีเอ่อ เอฟ ซี แหละเขาบอกว่าสั่งบังโคลนนะครับหน้าแท้เนี่ยสี่ร้อยนะครับ เป็นของแท้นะครับนี่เพิ่งได้มาเลยนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าเอามาเจาะโช้คให้ผมด้วยนะครับก็เลยแบบ ก็เลยต้องมาเจาะครับ ขายไม่พอครับมาทำให้ด้วยดุ
อืม
<laughs> นะเดี๋ยวมาแกะข้างในนะดูนะครับมันเดิมๆเลยนะครับ ก็จริงๆมันมีอยู่สองวิธีเนาะเวลาโหลดนะฮะก็มีการตัดโช้คใช่ไหม
อ่าตัดแกน
ตัดแกนเท่าไหร่นะเสียประมาณอะไรสองร้อย
สองร้อย
ประมาณสองร้อยนะครับถ้าใครมีโรงกลึงนะครับเวลาจะโหลดเนี่ยเวลาเราโหลดปุ๊บใช่ไหม นะครับบังโคลนเดี๋ยวออกมาเป็นตัวอย่างนะฮะ เขาสั่งของเวฟหนึ่งสองห้านะครับสีดำ สีดำนี่ของแท้นะครับงานแท้เลยนะฮะ สีดำนี่งานแท้ดูได้ตรงนี้ครับ รหัสจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เค พี เอช นะครับนะฮะรหัสอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยของแท้มันดูได้อย่างนี้ครับแล้วก็ดีนะครับเป็นแบบมีมุกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับมันจะมีตัดแกนด้วยใช่ไหม
อ่า
แล้วก็น้องเขาน้องแกน่ะสั่งให้ผมเจาะนะครับก็จะเจาะตรงนี้แล้วเขาแบบน่าจะไม่มีโรงกลึงไหม น่าแล้วจะให้เราเจาะไปให้เนี่ย แต่ผมต้องมีรถมาวัดนะครับโดยจะให้ทางร้านพี่น็อตจัดการให้นะครับผมก็บอกให้น้องโอนค่าแรงให้พี่น็อตด้วยอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวเข้าไปทางร้านเลย
อันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
ครับแกนโชคถ้าแกนโชคเทียมมันก็ประมาณสี่ห้าร้อยพี่ว่าไหนคุ้มอ่ะ
ก็ก็ตัดของนั่นไปเลยสองร้อย ถ้าตัดตรงเนี้ยมันชุดสีแท้มันเริ่มจะหมดละ จริงๆมันเริ่มใกล้หมดแล้วนะฮะ นะฮะ เป็นผมผมก็มันแล้วแต่ป่ะ เพราะว่า ถ้าไม่ตัดมันก็สวยกว่านะแต่ถ้า
อืม
เวลาถ้าตัด ตัดตัวเนี้ยมันจะสะดวกเอาขึ้นลงก็ได้ง่ายไง
เออ
แต่ถ้าเราเราตัดไปแล้วเสียของ
แต่ถ้าลงปุ๊บมันก็เป็นรูอะเนาะเออ
อืมไม่เสียของไปหน่อยนึงแต่ก็
แต่ถ้าตัดแกนโชคมันก็เสียของนะ
ก็เสียของเหมือนกันแต่
<laughs> มันต้องแลกแลก
ถ้าอันอันเอออันไหนคุ้มกว่ากูว่าตัดนี่คุ้มกว่าแต่ความสวยมันจะหายไปหน่อยนึง
เออ
จริงๆตัดแกนโช้คมันแพงกว่าไง
เออ
แบบว่าถ้าเราจะกลับเดิมมันต้องได้ต่อคืนใช่ไหมมันต่อได้ปะ
ต่อ
ใครโทรมา
ต่อต่อมันมีต่ออยู่
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์เข้า ฮัลโหล โอเคโทรศัพท์ส่งของเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวให้อัพมา ดู ครับสวัสดีครับช่างอัพครับ <laughs> หายจากวงการไปนานครับไม่ได้ทำคลิปครับ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปเลยครับหายจากวงการนานตอนนี้มันมีรถของเอ้ยรถของฟุก นะฟุกเล็กอ่ะฟุกเล็กอ่ะนะมันมาทำรถพอดีก็เลย ยืมนะครับยืมตัวรถทดลองหน่อย
อืม
เราจะตัดตรงเนี้ยเราต้องมีรถมาวัดนะครับจริงๆเขาไปทำเองก็ได้นะจะจะจะดีกว่าเนาะ
เออดี
มันจะเป๊ะกว่าแต่เนี้ยเราต้องหารถมาทดลองด้วย นะ ก็จะลำบากนิดนึงนะ เราต้องเจาะไปนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับเดี๋ยวอัพจะแกะโดยเราจะใช้เครื่องตรงเนี้ย
เนี่ย
เราจะดู ตัวนี้ครับ เครื่องที่มัน เขาเรียกว่าเครื่องกอเหรอว่าเครื่องอะไรเครื่องกอนะเขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะ ตัวกอหัวกออะไรประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เจาะตัวเนี้ย เจาะเป็นรูโดยขนาดมันจะมีไซส์ของมันเอง หัวเราะอะไรวะ <laughs> ฮะเหมือนเหมือนรู้เหรอ
เดี๋ยวเขาเออมันรู้
เหมือนรู้ค่ะ
ทฤษฎีทฤษฎีเยอะชิบหาย
ทฤษฎีเพียบ ทฤษฎีกูเพียบปฏิบัติไม่ต้องถามถึง ได้ไหม
อืม ไหนกันตีที่ไหน
<laughs> ทฤษฎีโอ้สุดยอดดูกูอะทฤษฎีอะ สอนได้หมดอะเป็นครูนี่แบบ
นักเรียนฟังเลยเหรอ
โอ้ เออสุดยอดอะแต่ถ้าปฏิบัติให้เด็กดูอะยากหน่อย
อืม
ทำได้ครับแต่ผมแบบ มันเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง นะก็ให้ช่างทำดีกว่า จบกว่านะครับเดี๋ยวกลัวทำเขาเสีย นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ถอดของ ชิ้นเอ่อของเจ้าของรถออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาวัดตรงนี้นะครับโดยเราเนี่ยขยับแกนโชคขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาหา ว่ารูมันจะโผล่ตรงไหนบ้างนะครับ รอบหน้าแล้วมันลำบากนี่ไม่รับแล้วครับ <laughs> งดรับละ ซื้อไปทำเองดีกว่า ตอนนี้นะครับ ก็จะวัดจากรูข้างในนะฮะโดยการใช้ เหล็กขีดเอานะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูวัดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะ นะตอนนี้อัพขีดข้างในเนี่ยฮะขีด เราขีดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะลอง หาวิธีดูครับมันต้อง มันต้องทำไงบ้างนะต้องเขาเรียกว่าอะไรวะเจียเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ นะครับ
กอออก
กอออกนะครับ เราจะปัด ไอตัวตัวที่เราขีดนะครับเราปัดชิ้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะฮะเราต้องต้องไปเทียบอีกทีนึงว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนั้นนะฮะ แต่จริงมันก็มีหลายวิธีนะอย่างที่อัพบอกเมื่อกี้นะฮะ มีแบบไหนบ้างนะอัพลองพูดหน่อย
แกนหาแกนโช้คเก่าๆครับ เสียบขึ้นไป เผาไฟแล้วก็เสียบขึ้นไปเลยครับ
อืมให้มันเป็นรอยเนาะเป็นรอยตรงเนี้ยมันเป็นรอยรอยไหม้ไหม้
ใช่ มันมันจะทะลุไปเลยครับ
มันต้องร้อนดิร้อนมากๆเลย
ร้อนมาเผาไฟ เผาไฟที่แกนโช้คนะครับ
อืม
แล้วก็เสียบขึ้นไปเลย
อ่า ทีนี้เราต้อง อันนี้คือแบบเอาประมาณประมาณไปนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บงานอีกทีเดี๋ยวให้อัพจัดการไปนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบดูนะฮะว่ามันจะโผล่หรือเปล่า นะ ตัดไปนะครับของใหม่ครับเสียดายของเบาๆฮะ โผล่ไหม
โอ้แล้วเดี๋ยวอัดเก็บเอา
โอ้โผล่แล้ว ด้านนี้โผล่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนี้เป็น นี่ครับโผล่มาแล้วครับ เดี๋ยวต้องเอาเมจิกเอ้ยต้องต้องเทียบดู ว่าเราจะตัดประมาณไหนตอนนี้มีชนตรงนี้หน่อยนึงนะแล้วก็ ฝั่งนี้อีกหน่อยนึงนะครับ ฝั่งนี้ได้ไหมนะ ฝั่งนี้เจาะยังเอายังไม่ได้เจาะเจาะฝั่งเดียวอยู่
ที่ก็ดูก็จอแต่กี้ขี้กัน
เอาแค่นึกฝั่งเดียวกัน <laughs> เมื่อกี้นึกว่าฝั่งเดียวกัน
อ่าได้เบอร์
เอา เป็นว่าเจาะเพิกเดียว อ่า ต้องรอต้องรอไปอันนี้มาแล้วครับเห็นแล้วครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช้เวลานะครับอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งมีไหม ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเนาะ
ถ้ามันคนมันเคยเจาะหนึ่งรอบมันก็เบยอะกะมันก็ไว
สุดยอดแต่
อืมทฤษฎีอะ
ทฤษฎีมาปะ เนี่ยดูปฏิบัตินั่งนี่ ปฏิบัติเงียบกิ๊บทฤษฎีมาจัดเลย อันนี้เป็นรถของฟุกนะครับ เขามาทำมาจูนคาบูครับแต่ยืมนะครับเจ้าตัวไม่รู้เลยนะครับ <laughs> น่าจะรู้ในคลิปเลย <laughs> ยืมยืมมาทดลองก่อนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับฟุกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถอดเข้าถอดออกประมาณสามรอบนะฮะ โดยการวัดอย่างละเอียดนะครับ นี่ก็เจาะไปประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พอดีมันเริ่มมืดนะครับ อาจจะนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เจาะเรียบร้อย อันนี้ที่เราได้มานะฮะ ตอนนี้มันก็จะมีเห็นรายละเอียดนะครับ ที่มัน เป็นรอยรอยที่เรากอไปรอยรอยที่เราคว้านไปนะครับ มันไม่ค่อยเรียบใช่ไหมฮะไม่ค่อยเรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เออเก็บงานนะครับ โดย อัพนะครับ จะเก็บงานโดย พันกระดาษทรายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรูดเหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ขัดขัด
ขัดเออขัด <laughs> ชักมันเองครับเนี่ยครับ แบบนี้ครับเป็นการเก็บนะครับ เพื่อความความเนียบนะเนาะ นะขัดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่ามันเจาะเสร็จแล้วก็ส่งงานไม่ใช่นะต้องทำให้มัน เนียบๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ วัดก็ได้หมดแล้วใช่ไหมค้างขัดใช่ไหมเราต้องวัดอีกรอบไหม
แล้วใส่วัดอีกรอบหนึ่ง
ต้องวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความเป๊ะแล้วก็ส่งงานครับ อันนี้เจ้าตัวรถก็เมื่อกี้ก็มาหายไปแล้ว <laughs> ยืมรถยืมรถแป๊บหนึ่งนะครับ เสียเวลาเลยครับไม่เป็นไร วันนี้ผม พวกเดียวกันครับ พวกเดียวกัน นะครับ บางคนหลังผมก็ให้ฟรีนี่ก็ให้ฟรี ครอบหน้าก็ให้ฟรีนะคันนี้นะครับ ฟุกนะครับให้ยืมรถน้องมันหน่อย เดี๋ยวให้อัพขัดไปครับเรื่อยๆนะฮะ แล้วเรามาดูความเนียนอีกทีหนึ่งครับว่าใส่ปุ๊บมันจะเป็นยังไง นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่ไฟฉายไฟฉาย ผมเปิดไฟฉายให้ดูครับ มันมืดแล้ว อันนี้ผมเผื่อไปเลยนะครับ เผื่อแบบยกโชคขึ้นอีกนะครับ มันจะได้ไม่ชนนะ นี่ก็ขัดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ทรงมัน ประมาณนี้ นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาถอดไปล้างต่อ โอเคครับเฮ้ยเอามือถือบัง ฮะเดี๋ยวไปทำความสะอาด เดี๋ยวก็ส่งงานแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวประกอบต่อครับ เดี๋ยว เจ้าของรถฟุกนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายฟุกหน่อย หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวโทรหามันหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็จะเงาเงานะของใหม่ของใหม่ นะนี่ดู ประมาณนี้ครับสำหรับการเจาะนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมต้องส่งให้ ลูกค้าก่อนแล้วด้วยห่อไปนะครับ ห่อในกระดาษนี่แหละ โอเคครับ ยังไม่จบนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบนะครับ อันนี้เจ้าของรถครับสวัสดีครับ ยืมรถหน่อยครับ ว่าก็ว่าก็เออเนาะนี่แกอ๋อแกยืมรถสติ๊กเกอร์ นี่นะครับดูดูโชว์หน่อย สั่งได้ครับที่เพจนะครับสี่สิบเก้าบาทนะครับโอเคนี่ครับได้ครับติดรถเลย <laughs> เอาเก็บไว้เลยระวังหายนะป่ะ เออเดี๋ยวรอนะครับวันนี้มาทำอะไรครับฟุก
ไล่นมหนู
ฮะ
ไล่นมหนู
ไล่ดมหนู แต่บอกพี่น็อตว่าแหวนหักไปตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โอ้ยโอ้ยอันน่ะ <laughs> ฮะแหวนหักเต้ป่ะ
ควันมันออก
อ๋อควันมันออกเครื่องมันหลวมแกแล้วใครบอกว่าแหวนหัก ใครเป็นคนบอก นั่นโอ้มันเลยว่ะ ควันมันออกมันหลวมแล้วแกเขาเปิดคาบูไง เปิดคาบูขี่ แต่คาบูนี่เริ่มเป็นรอยแล้วนะจูนเริ่มจูนยาก เดี๋ยวลองดู ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรถอะไรเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวให้อัพประกอบเสร็จนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปส่งงานต่อ นะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวใครที่ อยากเออทำนะครับเจาะนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจพี่น็อตเลยหรือว่าเออมาที่ร้านก็ได้นะครับมาเจาะชุดสีอะไรประมาณนี้นะครับรับรับทำหมดนะฮะ แล้วก็มีอะไรแต่งอีกมากมายนะครับแล้วก็ฝากเพจของพี่น็อตด้วยนะครับพอดีเพจโดนแฮ็กไปสอง สอง สองเพจนะครับตอนนี้ทำเพจใหม่นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเพจหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามที่ลิงก์นี้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ใต้คลิปนะครับลองคลิกดูนะครับแล้วก็เวลาสั่งของก็สั่งได้ที่ในนี้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ